เห็นทางอาจารย์ไพรัตน์พูดถึงว่า เรื่องงบรายหัวเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่กระจายลงไปสู่พื้นที่แล้วโรงเรียนเองก็ มีที่มาของรายได้งบประมาณเนี่ยเป็นหลักก็จากงบรายหัว ทีนี้ก็จะมี ความพยายามในการค้นหาโมเดลในการจัดสรรเนี่ยนะครับค่อนข้างมากตอนนี้ก็มีงานวิจัยหลายเรื่องอย่างของ TDRI ก็กำลังทำการศึกษาโมเดลเกี่ยวกับการ ที่จะจัดงบรายหัวลงไปว่าเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะครับ ผมคิดว่าโมเดลนี้นี่ทางอบจ.น่าจะลองทำนะครับ โดยอาจจะอาศัยโรงเรียนในสังกัดของเราเนี่ยครับลองทำดูด้วยโดยตอนนี้มันมี ตัวแปรที่เขานำมาในการ ใช้ในการกำหนด งบรายหัวได้หลายตัวนะครับที่น่าสนใจเช่น ที่ตั้งหรือพื้นที่ที่โรงเรียนอยู่นะครับ ระดับความยากจนของประชากรซึ่งอาจจะวัดจากรายได้ครอบครัวนะครับรวมถึงความรับผิดชอบต่อเด็กด้อยโอกาสที่อยู่ในนั้นจำนวนเด็กพิการที่อยู่ในเด็กเรียกว่าเด็กทุพพลภาพในโรงเรียนหรืออยู่ ในพื้นที่ที่มีความยากลำบากพวกนี้นะครับเป็นตัวแปรที่ผมคิดว่า ในพื้นที่เชียงใหม่จะมีความหลากหลายมากและจะมีอยู่ครบทุกองค์ประกอบ ถ้าเราลองทำโมเดลในการจัดสรร รายได้งบต่อหัวลงไป มันจะเป็นตุ๊กตาชั้นดีเลยนะครับสำหรับการ ปฏิรูปการศึกษาในระยะต่อไปนี้ที่จะมีโมเดล ที่เป็น best practice นะครับในเรื่องของระบบงบประมาณ เรื่องที่2ที่ผมคิดว่าจะมีความสำคัญมากในการปฏิรูปการศึกษาในยุคต่อไปคือเรื่อง manpower หรือเรื่อง capacity building ในคือระบบการพัฒนาการสร้างกำลังคนในภาคการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเองและของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย คือเราสนใจเรื่อง การพัฒนาครูมากที่ผ่านมาแล้วเราก็พบว่ากระบวนการพัฒนาครูแบบที่กระทรวงทำคือบางคนก็ล้อว่าเป็น hotel model เนี่ยนะครับคือการ อบรมกันอยู่ในโรงแรมหรืออะไรทำนองนี้นะครับคือมันไม่ประสบความสำเร็จกระบวนการพัฒนาที่แท้จริงมันต้องไปพัฒนาคนที่หน้างานจริงๆแล้วคนที่จะพัฒนาก็ต้องรู้ ความต้องการจำเป็นที่สำคัญของแต่ละพื้นที่เพราะฉะนั้นกระบวนการในการจัดงบประมาณลงไปเพื่อพัฒนาครูนี้ควรจะทำยังไง ทีนี้โจทย์สำคัญของทางเชียงใหม่เห็นตั้งประเด็นขึ้นมาว่าทำยังไงจะให้ครูเปลี่ยนพฤติกรรมการสอน50%นี่นะครับก็เป็นโจทย์ที่ยากนะครับแต่ผมคิดว่ามันมีเคส success อยู่หลายที่ที่กระบวนการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้เนี่ยต้องพยายามให้ผู้บริหาร สถานศึกษาเนี่ยเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับการกระจายอำนาจลงไปที่ตัวผู้บริหารสถานศึกษาและการสร้างปัจจัยตัวที่3ที่มีความสำคัญก็คือเรื่องความรับผิดรับชอบเรื่อง accountability เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากผมยังคิดว่าจากที่ดู พิจารณาร่างแนวทางการปฏิรูปการศึกษาของเชียงใหม่เนี่ย แนวทางนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าทางเชียงใหม่อยากจะโฟกัสลงไปที่การพัฒนาโรงเรียนให้มากใช่ไหมครับอาจจะต้องจำกัดพื้นที่ออกมาเช่นโรงเรียนในสังกัดอบจ.เนี่ยเรามาลองทำโมเดลใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลองทำออกมาเป็นเหมือนกับงานวิจัยประกบไปด้วยเพื่อที่จะนำเสนอเป็น best practice แล้วก็เป็นผลพลอยได้จากการทำ แนวทางการปฏิรูปการศึกษาที่เป็นเครือข่าย ต่างๆภาคีต่างๆที่เข้ามาร่วมกันด้วยเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้ เราได้ข้อมูลสารสนเทศสำคัญมากที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการศึกษาในอนาคตได้นะครับ ส่วนของทางโคราชเนี่ยแน่นอนผมคิดว่ามันตอบโจทย์เรื่องของสัมมาชีพที่ท่านอาจารย์หมอประเวศ ได้ย้ำมาหลายๆครั้งอยู่แล้วนะครับว่าการศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิตและแก้ปัญหาความยุ่งยากในชีวิตเขาได้ก็จะนำเขาออกมาจากวงจรที่มัน จะเป็นอุปสรรคสำคัญในการดำเนินชีวิต ออกมาจากไอ้ความชั่วร้ายต่างๆที่มันจะเข้ามาชีวิตเขาได้ ทีนี้ประเด็นของโคราชนี่มันมีจุดเด่นเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมด้วยมันมีสถานศึกษาที่มีความหลากหลายคิดว่า โคราชนี่มีทุกอย่างที่ประเทศไทยมี ในเรื่องของการศึกษานะครับในเรื่องของสถานศึกษาแล้วก็เด็กของโคราชก็ มีทุกประเภทที่ประเทศไทยมีเหมือนกัน <laughs> คือตั้งแต่เด็ก ระดับอุดมศึกษาชั้นดีนะครับไปจนถึง เด็กที่ด้อยโอกาสผมดูในวิดีทัศน์นี่ก็เห็น ครูเจี๊ยบใช่ไหมฮะซึ่งเป็นครูที่เป็นครูสำหรับเด็กเร่ร่อนเนี่ยนะครับเข้าไปทำงานกับเด็ก ริม ชุมชนรถไฟนะครับริมทางรถไฟเนี่ย ก็ หัวใจสำคัญคือทำไงถึงจะค้นหาเด็กพวกนี้ขึ้นมา ผมคิดว่าเด็กในระบบเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะคือเด็กในระบบในโรงเรียนตอนนี้เนี่ยถ้าเราป้องกันเขาไม่ให้เขาออก หรือหลุดออกไปจากระบบได้ก็เป็นเรื่องที่วิเศษมาก แต่เด็กที่หลุดออกไปแล้วเนี่ยนะครับหรือเด็กที่กำลังจะหลุดเนี่ย เราจะใช้กระบวนการที่ทางโคราชกำลังทำเนี่ย ในการที่จะเอาเขากลับเข้ามาสู่กระบวนการฝึก ในเชิงสัมมาชีพแบบใหม่ที่กำลังทำเนี่ยนะครับจะทำได้ไหมผมว่าตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าโคราชเนี่ยเรามีเด็กที่อยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยงค่อนข้างมากใช่ไหมครับเพราะมันเป็นเมืองขยายอย่างที่ท่านอาจารย์ชันชัยว่ามันไม่ใช่เมืองที่แบบซับซ้อนอย่างเดียวใช่ไหมมันกว้างแล้วและในตัวเมืองเองนี่ก็คนก็ อพยพเข้ามาเพื่อที่มาเรียนหนังสือทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นเมืองทางผ่านด้วยเพราะฉะนั้นปัญหามันก็จะซับซ้อน ทีนี้เด็กที่หลุดออกไปแล้วก็ แล้วก็กำลังเข้าสู่วัยรุ่น และถ้าไม่มีกระบวนการจัดการที่ดี มันก็จะเข้าไปสู่วงจรของการก่อปัญหาอาชญากรรม หรือปัญหา ที่จะตามมาอื่นมากมาย ถ้าเรามีโมเดลในการที่จัดการแล้วก็ไปช้อนรับเด็กพวกนี้กลับเข้ามาสู่กระบวนการได้เนี่ยโดยอบจ.หรือว่าโดยภาคีเครือข่ายเราเป็น แม่งานหลักเนี่ยนะครับ ผมว่าจะเป็นคุณูปการอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับการ พัฒนาเด็กและเยาวชนในกลุ่มนี้นะครับ